แฟนคลับ Official
เออไอทีไอเฟรมคิดว่าพี่ลีเป็นไงบ้างวะ
ไม่รู้สิ อ้าว
เออเอ้ย
พี่ดี
เปิดให้หน่อยลงไปเปิดให้หน่อย
อ่าลงไปเปิด
โอเคอ่ะเอาจะชนทำไมล่ะโอ้โห
<laughs>
ตายละ โอเคอีที่จอดโอ้นี่มาครั้งแรกเลยเนี่ยไอ้พวกมึงเคยมาไหม
ไม่เคยเหมือนกันพี่
อ่ะลงไปเปิดเหมือนเดิม
เคยพี่
อ่ะโอเคเลย
ดีมาก
อ่ะไป
โอเคไป อ่ะโอเค
อ้าว
ติดติดติด
เอ้า
ติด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 
ไม่มีคนมาเยี่ยมเลยเหรอวะ
โห รถ
ก็โรงพยาบาลบ้านะพี่
อ่ะลง
จริง รถถลอกหมดแล้วเนี่ยพี่เมื่อกี้โอ้โห
เออชนประตูเต็มๆเลยเอาหายไปไหนอ๋อ
อ่ะฝากกุญแจไว้ที่ใครดี
ไปที่ผมพี่รับประกันหายชัวร์
กู หายชัวร์
โอ้โหรับประกันหายชัวร์
งั้นกูให้คนอื่นดีกว่ากูให้
มาเอามาพี่เชื่อผม
อ่ะกูเชื่อใจมึงโอเค
โอเคเลย
ไหนไหน อ๋อไหนเป็นไงพี่ไหนเอามาดูสิอ๋อ
ไม่ต้อง เอ้าแล้วมึงจะเอาเนี่ยไปให้ลิฟกินหรือไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่น้ำดื่มชูกำลัง
เอามันน้ำมันไอ้เชี่ยเอาเก็บที่เดิมไอ้ห่าเอาหนักเลยแต่ละคน
เอาเอา เอาเอา
เอามาจะเก็บจะเก็บ
เออ
อ๋อ
เก็บ อ่ะเออนั่นแหละคุณสกายเก็บสิอ๋อต้อง
มัน
เอา
อ๋อ
เอาเอาเอา
เอา
อ่ะ
เล่น
จะแย่งกันทำไมวะ
ช่างแม่งแล้วอ่ะเอาโยนไม่ได้ด้วย
เอ้ยเออเอาจอดไว้ตรงนี้ก็ได้จอดไว้ตรงนี้
เออจอดไว้ตรงนี้ดีๆจอดดีๆจบไปพวกเรา
เอ้ย
เออ
เข้าโรงพยาบาลบ้ากันนี่เรามาต่างจังหวัดเลยเนี่ยโอ้ยกว่าจะเออดีกูเข้าทัน
เอา
เร็วๆมาเร็วๆมึงว่ามีผีไปที่เนี่ยกูว่าไม่มีหรอก
อืม
มี
โอ้พี่โรง
ไม่แน่
ดู
พยาบาลบ้า
พี่
อ
ไม่แน่
ย่าพูดให้เป็นลางดีกว่าเรามาหาน้องชายเรา โอเค
อา
แต่เราไปไหนเราก็เจอหมดเลยนะ
ไม่เจ
<chuckles>
อเออรอบนี้ไม่เจอแน่นอน
ดวงเราดี เนี่ยคนเยอะไม่
พี่
แต่มัน
เจอหรอก
เจอซุนโกคูด้วย
<laughs> เงียบแปลกๆเฮ้ยมีหลวงพี่ด้วยว่ะเฮ้ย
อืม
ที่แต่
ไม่เขาอาจจะเป็นคนไข้ก็ได้นะพี่
เฮ้ยพี่ หลวงพี่แยกร่างได้อะ
ทำไม
มาไข้หรือเปล่า
เขานี่ไงแย่งเอาพันล่างอะไรเงี้ย เอ้ย
นารูโตะ
แล้วนี่ต้องทำยังไงเนี่ย คุณหมอครับ
เออสวัสดีครับมาทำอะไรเหรอครับจะมาตรวจโรคหรือว่าพาคนบ้าเข้ามาครับหรือว่า
ไม่ครับพวกผมปกติดีครับผมมาหาน้องครับผมมาเยี่ยมน้องครับ
เฮ้ยใจเย็นหมอ
ไม่
ผม
ดูจากหน้าตาน่าจะนะครับปกติ
พี่แต่เรายืนบนโต๊ะนี่ปกติแล้ววะ
ครับครับ เออเอาต้องยืนดีๆสินะโอเคแต่ที่นี่มันสูงแปลกๆหรือเราเตี้ยวะ
ไอพี่
โอเคครับมาทำอะไรครับจะมาตรวจคนบ้าหรือว่าจะพาคนบ้าเข้าโรงพยาบาลครับหรือว่าต้องการให้ผมไปจับคนบ้า
มา ไม่ครับมา
มีคนบ้าหนึ่งคนครับมีคนบ้าหนึ่งคน
ใครอีกอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยคนเนี้ย ที่มีหู
กูปกติ เงินเดือนรอบนี้ไม่ต้องเอาโอเคไป
<laughs> อ้าว
ผมมาเยี่ยมน้องผมมาเยี่ยมน้อง
ชื่ออะไรเหรอครับลูกค้าที่ว่า
มันชื่ออะไรวะ
ริเบอร์ครับ
ลิฟเออริเบอร์ไม่ใช่ลิฟริเวอร์ริเวอร์
อ๋อ อ๋อคุณลิฟนี่เองแหม่ก็ผมนึกว่าเขาไม่มีญาติแล้วนะ
น้องๆครับวันนี้พี่ดีมจะมาแนะนำอะไรบางอย่าง การที่เราใช้มือถือไปเล่นไปเนี่ยมันส่งผลให้ตัวเครื่องร้อนมากกว่าเดิม ยิ่งเล่นแบตก็ยิ่งเสื่อม แล้วเวลาเราเล่นเกมเนี่ยก็ทำให้เราอารมณ์เสียอีก วันนี้พี่ดีมจะมาแนะนำแอป iClean ที่สามารถช่วยประหยัดแบตและลดอุณหภูมิ CPU นั่นเองนะครับ เริ่มมาที่เราเข้าแอป iClean กันเลย แล้วเริ่มที่ล้างขยะโทรศัพท์กันเลยนะครับผม ฟังก์ชันนี้ช่วยแก้ปัญหาหน่วยความจำไม่พอ ลบข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ และช่วยให้โทรศัพท์มีพื้นที่ความจำหรือพื้นที่ใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นมาต่อที่สแกนและกำจัดไวรัสกันเลยครับผม ฟังก์ชันนี้นะครับช่วยสแกนไวรัสในโทรศัพท์ จัดการไฟล์ที่อันตราย และรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับผม มาต่อที่ลดอุณหภูมิ CPU กันเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันนี้นะครับตรวจสอบและลดอุณหภูมิ CPU ช่วยให้พี่ๆน้องๆเนี่ยเล่นมือถือได้อย่างสบายนั่นเองนะครับผม และยังมีอีก 2 ฟังก์ชันนั่นก็คือเร่งความเร็วเกมและประหยัดแบตนั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้พี่ดีมีข่าวมาแจ้งให้กับพี่ๆน้องๆนะครับนั่นก็คือทาง iClean มีกิจกรรมแจกเกมแท้ Minecraft นะครับผมเพียงคุณให้ 5 ดาวและคอมเมนต์ไปที่ Play Store ว่า #iClean ใช้แล้วมือถือลื่นจริง แค่นี้น้องๆก็มีโอกาสได้รับรางวัลแล้วนะครับผม กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่ 27 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้นะครับผม แล้ววันที่ 6 กันยายน ทีมงานจะติดต่อผู้โชคดี 5 คนผ่านคอมเมนต์ Play Store ใครอยากได้เกมแท้ Minecraft อย่ารอช้านะครับผมไปดาวน์โหลดแอป iClean กันเลย แอปดีๆอย่างนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ iClean แล้วดาวน์โหลดได้เลย หรือจะโหลดแอปนี้ผ่านใต้คลิปก็ได้นะครับ
ว่าจะพาไป เผาอยู่ศพไร้ญาติ
โอ้โห โอ้โหเขายังไม่ตายไม่ใช่เหรอหรือเขาตายแล้วอ่ะ
ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับยังไม่อาการก็ใกล้ปางตายแล้วครับ
โอ้โห ชิบหายละ โอเคงั้น
ใจเย็นหมอ
โอ้ย
อยู่ชั้นไหนครับ
เดี๋ยวพาไปครับผมก็ตอนนี้นะครับคุณลิฟก็มาอยู่ที่นี่ก็หลายเดือนแล้วนะครับก็เหมือนตอนนี้ก็คือมีอาการแบบพูดคนเดียวนะครับบางทีก็อาละวาดนะครับหรือบางทีก็คึกคะนองนะครับก็แบบ ชอบทำร้ายคนบ้านนะครับแล้วก็แบบกลายเป็นเจ้าของถิ่นที่เนี่ยครับกลายเป็นนักเลงไปแล้ว
เชียร์เชียร์น้องเราไปขนาดนี้แล้วเหรอวะ
<chuckles>
เออครับแล้วยังมีอาการคุยกับคนบ้านนะครับบางทีก็แบบร้องอยากแบบเหมือนมีอารมณ์นะครับแต่ผมก็เดาไม่ได้ว่าเป็นอารมณ์ทางเพศของผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้
เอ้า
อารมณ์อะไร
ฮะ
อะไรวะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
แล้วทำไมกูเดินนำหมอไว้
เออ
คือแบบมันอาการหนักครับคุยคนเดียวบ้าแบบบ้าบางทีก็หัวเราะบางทีก็ร้องไห้แบบโค แบบห้องสภาพนี่เพิ่งจับไปเองไหมครับเมื่อกี้ห้องมันเละมากเลย
อ๋อ
อ่ะเปิด
เนี่ยครับ
อ่านี่ครับ
อืม
ริเวอร์
ไว้ตายแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามามึง
เออเออ
โอ้ย
อย่าเพิ่งเข้ามา
เอ้ยจำพวกพี่ไม่ได้เหรอเนี่ย พี่เอง
มึงใครก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาผมกินข้าวกับเพื่อนอยู่เอามึงใคร
โอ้ยมีข้าวด้วยมีข้าวด้วย
โอ้ยชิบหายกินข้าวกับ
เนี่ยเอา
เอา
เพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่เอาลิฟต์นี่เอา
มึงเอาข้าวเพื่อนมึงเอามา
อาหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมากินทำไม
มึงเอามา
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้ยเชยน้องเราไม่ปกติจริงด้วย เฮ้ยพวกมึงมาดูดิมาดูอาการไอ้ลิฟต์ที่มึงมาดูไอ้เชี่ย
เปิดไฟก่อนได้ปะ
เป็นยังไง
เตียงหน้านอนนี่นะ
แม่งนั่งคนเดียวแม่งคุยกับใครไม่รู้เนี่ยมีอาหาร
ยังเลย
อาหารเก่าด้วยเนี่ย
มีไฟ
เฮ้ย
มึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ออกไป
เอ้ยบักลีฟก็บอกอยู่อย่าใช้ของมีคม
อ่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เออโยนมาเอออย่างนั้นแหละ
เออ
เออหมอชื่ออะไรอ่ะ
หมอซอสครับ
อ๋อคุณหมอซอสแล้วคือเขาเป็นอย่างนี้นานยังอ่ะ
ซอสพริก
ก็ตอนแรกเข้ามาก็อาการไม่หนักเท่านี้ครับตอนนี้ก็ตามสภาพเลยครับเนี่ยเขาเอาขโมยมีดมาจากหมอเลย
แล้วกุญแจเจาะหน้าไหม
เออเอา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
แล้วมึงจะมานอน
มึงจะเอา
เพื่อนเรา
อะไรตรงนี้ไอ้เชี่ย
อ้าวก็มันง่วง
ว้า
ไม่มีที่จะนอนแล้วเหรอถามจริงอ่ะนอนด้วย
เออผมลืมบอกนะว่าตอนนี้คุณลิฟเขาป่วยเป็นโรคอะไรไม่รู้อ่ะ
อัน
ระวังด้วย
นั่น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 แล้ว
เออ
ไปนอนเตียงเขา
มีแบบพาเขาไปที่ไหนได้บ้างไหมครับนี่ที่เนี่ย
เฮ้ย ทำอะไรล่ะ
ไปที่ไหนชิบหายที่นั่นนะครับ
ไม่หมายถึงว่าแบบสามารถพาเขาไปที่ไหนได้บ้างไหมแบบมีห้องไหนไหม ชั้นเนี้ย
ก็ทุกที่เลยครับแค่อย่าให้เขาไปคุยกับ
เออเออ
คนในโรงพยาบาลก็พอครับไม่งั้นมันจะเกิดเบอร์บึมบึมบึม
อ๋อครับแต่
แล้วเพื่อนเราว่าไงนะมึงไม่ชอบพวกมันเหรอ
ดูเหมือนเขาก็ไม่น่าจะคุยกับใครนะคุยกับใครก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
ไม่น่าจะคุยกับผู้ป่วยหรอกมั้งครับ
คุยกับกำแพงหรือเปล่า
เขา
เกิดเรื่องอะไรผมทุบหน้าต่างหนีนะพี่
เหมือนเขาแบบเขาบอกว่าเขา
เออ
มีแบบเขาเห็นเพื่อนของเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร
โอ้เดี๋ยวลองนั่งทับเอ้ยหวัสดีน้องชายเอ้ยเอ้
เฮ้ยมึงออกไปมึงออกไป
ยเว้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 ย
มึงเพื่อนกูอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
เว้ยเว้ยเฟรมทำอะไรสักอย่างสิเฟรม
ไม่รู้พี่ไปยั่วเขาทำไมแล้ว
น้องเล็กสุดไปเฟรมไปเร็วแบบ
เออ
ไปเดี๋ยวผมโดนแทงทำไงอะ
เฟรมแบบเดินไปเฮ้ยมองอะไรวะต่อยเปล่าไปไปไป
เออนั่นแหละเหมือน
เออไม่เอา ไม่เอา
ไปไป
ที่แสดงอะเหมือนที่แสดงอะ
ไม่เอาดิ
เออเฟรม เออนะแบบเดินไปเฮ้ยต่อยเปล่า
ไม่ไม่ดีไม่เอา ไม่ดิมันจับล็อกคอผมทำไงอะ
เหมือนที่ด่าไอ้แว่นน่ะ
มันจับล็อกคอผมทำไงอะพี่ดรีม
เออ เออเดี๋ยวพี่ช่วยนี่ก็นี่
ฮะ ไม่เอาพี่ดรีมก็ไม่ทำ
ไม่เฟรมนี่ก็ไม่นี่ก็พี่มึงนะเว้ยเฟรมนั่นน่ะ
มันพี่สติไม่ดีแล้วไม่เอา
เออนะลองดูแบบเฮ้ยมองเลยว่า
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็หนีออกประตูเลย
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
เออโธ่เฟรมไม่โธ่เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมจะเอางั้นใช่ไหมลองดูอ่ะเฟรมอ่ะ
อ่าอีกแล้วเหรอ เอาไงนะยังไงนะ
แบบเฮ้ยมองอะไรวะไอหัวเงินเงินเอาเปล่า
หัวน้ำเงินหัวน้ำเงิน
ให้มองเลยว่าหัวน้ำเงินต่อยถึงหมัดไปไอ้เหี้ยไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็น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 
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พวกมึงทำกูกูไม่ว่าแต่ถ้าพวกมึงทำเพื่อนกูอะมึงจะไม่มีวันได้เห็นแสงตะวันอีก
เออว่าเออว่าแต่ เออ
โอ้โห
โห
โอ้ ยคุณทุบหน้าต่างหนีได้ไหมเนี่ย
โอ้ว่าแต่คุณ เออเออคุณญาติของคนป่วยเออชื่ออะไรล่ะครับ
เอาผมชื่อดีมครับผมเป็น เขาน้องเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นคนในงานผมอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นคนตัดต่อให้ผมเป็นคนตัดต่อให้ผม
คนคิดบทนะเนี่ย
แล้วแล้วพอจะทราบไหมครับว่าก่อนที่เขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เป็นบริษัทอะไรอย่างงี้ ก็ปกตินะไอ้ไทม์อ่ะมึงสนิทสุดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มึงสนิทกับไอ้ลิฟสุดไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เอ้า
ไม่รู้อะไรเหมือนเห็นจานก๋วยเตี๋ยวตกใส่หัว
แต่อาการก็ปกตินะครับก็ไม่อะไรแต่อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็แบบหายไปเลย
เหรอ
แล้วก็เพิ่งมารู้ข่าวว่าเนี่ยอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋อคือจานก๋วยเตี๋ยวตกใส่หัวใช่ไหมครับ
อือฮึ
ใช่เฮ้ยแต่ผมว่าเราก็ปกติไม่ปกติ
อ๋อมัน โรค อ๋อมันโรคนี้ครับมันชื่อโรคว่าโรคก๋วยเตี๋ยว noodle syndrome
กูว่าไอ้ลิฟต์มันปกติแต่แค่มันอยู่ผิดที่เฉยๆมึงเชื่อกูว่าหมอไม่ปกติหรอก
ไม่
อะไร
ผมว่านะสามคนนั้นน่ะ
ค่ะที่จินตนาการ
โอ้เดี๋ยวผมลืมบอกไปว่า โรคนี้นะมันเกี่ยวข้องกับ noodle มันเกิดจากการที่เราทำการกินก๋วยเตี๋ยว noodle มากเกินไปมันก็เลยทำให้เกิดภาพหลอนแล้วยิ่งสิ่งที่คุณทามบอกก็คือทำให้อาการที่แก้วก๋วยเตี๋ยวมันตกใส่หัวมันเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางสมองเพราะเนื่องจากว่าในสมองนั้นมีคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปจึงทำให้มันไปกระตุ้นจากการกระแทก
เฮ้ย
ขอจบแล้วนะ
สุดท้ายก็จบตรงนี้
มันทุบกระจกแล้วหมออย่าเพิ่งอธิบายทฤษฎีมึงไปดู
อ๋อ
เออ
ปฏิบัตินี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่เข้าในก่อนพี่เข้าใน
กลัวกุญแจจ่อหน้ามึงได้ไหมเนี่ยหมอ
ไม่ได้ใจเย็นพี่เพื่อนพี่อยู่ไหนอะพี่
ก่อนพี่ เข้าในก่อนเข้าในก่อน
เฮ้ย
มานี่
มึงออกไป
เพื่อนพี่เป็นห่วงนะเว้ย
รีบเข้ามาข้างในนี่มา
เออเพื่อนพี่เป็นห่วงนะ
เพื่อนกูรออยู่
รีบมา
เพื่อนเพื่อน
ข้างล่าง
ต่อมาดี
รีบ
เพื่อนเน่าพวกโน่นโน่น
กูจะลงไปหาเพื่อนกู
นี่ มึง
มึงเพอเจอเพื่อนมึงไม่ได้อยู่ด้วยเพื่อนมึงอยู่ตรงนู้น
เออ มึงมองหน้ากู
โน่นดูดีๆดิ
เพื่อนกูอยู่ข้างล่าง
มึงมองหน้ากูมึงจำกูได้ไหมเนี่ยเนี่ยมึงจำพวกกูได้ไหมเนี่ยอ่ะมึงจำพวกกูได้ไหม
มึงเชื่อกูดิเชื่อกูดิ
เออ
เนี่ย
รีบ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 ตรงประตูนั่นใครอ่ะรีบรีบตรงประตูนั่นใคร
เข้าไปก่อนกูจะตก
ตอนนี้กูมีแต่เพื่อนกู
นี่ไง
นั่นไง นั่นไงเพื่อนมึงอ่ะนั่นน่ะ
พี่ดิม
นั่นน่ะตรงประตูน่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึง
เพื่อนกูอยู่ข้างล่างมึงไม่จะหาเพื่อน
เรา ลอง
ไม่ใช่
กูอยู่ไม่จริง
ต่อยเพื่อนจินตนาการเขาปะลองต่อยเพื่อน
ฮะ
ผู้หญิงคนหน้า
เขาปะ
อ่ะ
ประตูอ่ะนะ
เอาลองต่อยเพื่อนนะอ่ะต่อยอากาศมาดิมา
ต่อยอากาศ เออคุณลืมเพื่อนเพื่อนคุณอยู่ไหนเหรอ
ไหน
ตรงไหนอะ ตรงไหน
เฮ้ย
เพื่อนผมอยู่ตรงนี้ผมคุยกับเพื่อนอยู่ตลอด
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
ไหนไม่
ต่อยแม่งเลยเฮ้ย เฟรม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมกูโดนอ่ะ
มันไม่เกี่ยวมึงออกไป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 
กูไม่ได้ทำอะไรนะไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอ่ะหิวไหมหิวไหมอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเปิดประตูให้อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอออยากกินอะไรไหมเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปกินมาจูงมือมา
อ่ะอ่ะ
พาไปเดี๋ยวพาไปกินข้าว
ไปไปไปผมพาเพื่อนผมไปก่อนผมพาเพื่อน
คุณดีมคุณดีม
ได้
ผมไปก่อน
ครับคุณดีมผมแนะนำว่าถ้าคุณจะทำการรักษาคนที่เป็นโรค
ครับ
Noodle Syndrome นั้นเป็นจำเป็นจะต้องอย่าให้เขากินก๋วยเตี๋ยวจนมากเกินไปทางที่ดีก็อย่าให้เขากินอาหารพวกเส้นหรือคาร์โบไฮเดรตเลยนะครับ
โหหมอ
ครับเดี๋ยวผมพาไปกินราเมงครับไปครับไป
แล้วมึง แล้วมึงเอามาเสิร์ฟทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
อ้าว
โอ้ยเดี๋ยว
ออกไงอะ
มึงขังกูแล้วกูจะออกยังไงเนี่ยกูจะเป็นบ้าแทนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะนี่ใช่ไหมห้องครัว ไป
เออ
นี่ใช่ไหมครับคุณหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ใช่ครับผม
แล้วทำกินยังไงครับ
เอ็ม
ว่าไงก้าว
ก็หยิบเอาได้เลยครับ
พี่
เอา
พี่ลิฟ
ตีมันไปแล้ว
อ้าวไอริฟไปไหน
เอาเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งมาอยู่ไม่นิ่งสักที
นู่น แล้ว
เฮ้ยหมอมึงไปทำอะไรสักอย่างสิหมอซินโดรมไม่ใช่หมอซอส
หมอซินโดรมเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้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 
เฮีย
รีบหาย
เดินไปแล้วนู่นนู่นนู่น
เอาอยู่นู่น
ตาม
โอ้คุณ
ไอ้เชี่ยเอากุญแจจิ้มตูดไป
ไปไหนเข้าไหนที่ไหนที่ไหน
คุณรีบครับคุณรีบครับกลับมาก่อนนะครับ
ไอริฟ ไปไหนมึงกลับมานี่ อย่าไปไหนมึงอย่าไปอย่าทำอะไร
เพื่อนผมเพื่อนผมพาไปเพื่อนผมพาไป
พี่เลยพี่เลย
เอ้
ไป
ไหน
ยเพื่อนคุย
ไหนล่ะ
ไหนเดี๋ยวหนูแบกให้
แล้วนะ
เออ
แบกให้ไหน
ไหนไหนไหนอยู่ไหนเนี่ยอ่ะไปไป
โอ้ มาที่แทนมาที่แทนเพื่อนมาตามมาตามมาตามมา
เอ้ยไป
อันนี้จูงมือเพื่อนให้อยู่นี่อ่ะเพื่อนมา
อ่า อ่า
เฮียแม่ง
อ่าโอเค
เออไปไปไป
มานี่เพื่อนเพื่อนมานี่มา
ไปไปไป มานี่อ่ะไปไปไป
เออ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 โอเค
เออ กลับห้องเนาะกลับห้องเนาะอ่ะกลับห้อง
นอนนอน
น่ารัก
ดีกว่า
โอ้โฮคน
อ่า
มากลับห้อง
บ้าพี่
เนาะกลับห้องไปเนาะ
เข้าห้องเหรอ
กลับห้องกลับห้อง
หัวน้ำตาลกลับห้องไปหัว
เดี๋ยวเพิ่งได้ออกเลยนะเพื่อนเนาะ
เข้าไปเข้าไป
น้ำตาลกลับ
เฮ้ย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 
เออ จูงมือมาแล้วพี่พี่รออะไรเพื่อนเขานำไหมเนี่ยมาเร็ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปกลับห้องกลับห้อง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเออโอเคปะ
เออ กลับห้อง
เรากลับกันเถอะ
ปิด
เออ
ใช่เรา
เนาะ
เร็วๆ
ควรกลับหมอครับช่วยรักษาน้องผมด้วยนะครับไม่งั้น
ครับ
ชิบหายแน่นอนครับดูสภาพสิครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าโรค
อาหารเอาไว้ไอ้กิน
Noodle Syndrome นั้นจะเป็นโรคที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่บนโลกใบนี้แต่ทางองค์กรการแพทย์ของเราก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรักษาโรค Noodle Syndrome นะครับ ผมก็พวกผมก็เพิ่งค้นพบมาเหมือนกันว่าโรค
Noodle syndrome
Noodle Syndrome นั้น
เฮ้ย
มีก๋วยเตี๋ยวไหมพี่
เกิดจาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าแดกไอ้เหี้ยเอามา
โอ้ ทางที่ โรค Noodle Syndrome นั้นเกิดจากสารเคมีที่ใส่ในตัวอาหาร Noodle ที่มากจนเกินไปครับทำให้ระบบประสาท
เอาเป็นว่าขอบคุณครับเจอกันครับผมไปพวกเรากลับบ้าน
หมอเรียนที่ไหนนะจะได้ไปเรียนค่ะ
กลับบ้านดีกว่า
ฝากด้วยนะหมอ
อยู่หมอยัง
โอ้ย
ฝากด้วย
โอเคครับ
อยู่หมอยังบ้าเลยพี่
ไป กูว่า
หมอยังบ้ามันจะหายไปเนี่ย
ฟังหมอจะปวดหูแล้วเนี่ยเฮีย
ไม่ปกติแน่นอนไปเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมัน <laughs> กูตกใจเอ้า
ไม่ เฮีย เฮ้ย
มันเป็นอะไรอ๋อนี่อยู่นี่มานี่
โหเป็นทางลงที่แม่งไม่ปลอดภัยเลย
<laughs> กูนึกว่าบันได
รีบกินบอกอะ เฮ้ยพี่
ตีซะตกใจใจหายแวบเลย
พี่ หมอด้วยหมอเขาดูดรีมคุงด้วยพี่
ไหน
ไอ้นั่นตรงนั้นอะ
อ๋อเออว่ะ
เมื่อกี้หมอเขาพับหนีแล้วอะ
เออแต่ช่างมันเถอะกูว่าที่นี่ไม่ปกติแล้วแหละไปเถอะไป
พี่จะเออ เข้าอะ
โอ้โห
หมอไม่ปกติ
มีพระศึกมาอยู่ที่นี่ด้วยเชื่อ
ไม่ใช่พี่
อ๋อเฮ้ย กูว่าที่นี่หลอนกว่าผีอีกนะหลอนกว่าผีก็คือคนบ้านี่แหละเชื่อเอ้ย
หมอแหละหลอนกว่าคนบ้าอีก
เออ
มาไอ้ผีที่ว่าก็คือเพื่อนเราเนี่ยแหละ
ใช่กูไม่อยู่แล้ว
ไปกลับ
มันเอ้ยมันเห็นเรานี่หว่าเนี่ยมันอยู่จากชั้นบนนะ
ไป
เออ
กู
มึงถามใครหัวกูนี่แหละจ่าฝูงกูก็ชากวิญญาณมึงออกมาจากหลุมอย่ามาทำเป็นแอคว่ามึงมีกระสุนพวกกูพร้อมตลอดอย่ามาโชว์สะทุนคิดว่าต้องกลัวเหรอต้องไหว้เปล่ารุ่นพี่ควยอะไรมึงเอาเปล่าตัวกับกูไม่กี่ปีสักคิดห้าวกระทืบมึงอีกสักทีแล้วก็เกือบเป้า กลางคืนพวกกูนั่งทำเพลงเปิด interface แล้วก็เริ่มบรรเลงยามเย็นไม่มีเด็กมาเล้ากูกระทืบเสร็จเลือดสาดกระเซ็นก็ไม่อยากให้มันมีประเด็นแต่ถ้ามึงซ่านักเดี๋ยวกูถีบกระเด็นมึงจะเย็นกูเพิ่งเปิดกระดานเดี๋ยวกูยิงนัดเดียวให้จ่อกลับบ้านเลยเว้น